ถึงเวลาแล้วสินะ ที่หมาป่าเดียวดายอย่างฉัน จะต้องเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง
เอา ตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดายเดี๋ยวกูออกลามึงระวังตัวไว้กูกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอมึง นี่มึงคิดว่ากูเบี้ยวใช่ไหม กูได้กินความกลัวกระจายเดี๋ยวกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอมึง โดนขายำตายนะนะนะกูแปลงร่างได้นะนะนะหมาป่าเดียวดายชาชาชา yeah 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 โดนกัดเกือบตาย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 มึงหนีไม่ได้นายนายนายหมาป่าเดียวดายตายตายจ้า